สำหรับ J S Racing Wheels ใน อี พี นี้ครับ เรามีลูกค้านำรถ BMW สี่สามศูนย์ ไอ G ยี่สิบสอง ครับ มาตกแต่งอัปเกรดเสริมหล่อกับทางเรา J S Racing Wheels ครับ โดยติดตั้งล้อฟอสสั่งตัดยางชุดใหม่ และชุดโช้คอัพชุดใหม่ครับ ไปดูรายละเอียดกันครับ ตัวล้อครับจะเป็นล้อฟอสสั่งตัดแบรนด์ บี ซี Force ในรหัสรุ่น เอช ซี เอส สองสี่ เอส ครับ ซึ่งจะเป็นล้อฟอส custom สเปคพิเศษสำหรับ บี เอ็ม คันนี้โดยเฉพาะครับ โดยยางเลือกเป็นยางสมรรถนะสูงจาก Michelin Pilot Sport โฟร์ เอส ทั้ง สี่ ล้อครับ ในส่วนของชุดโช้คอัพครับ เลือกใช้โช้คอัพคุณภาพสูงแบรนด์เยอรมนี เป็นโช้คที่รถยนต์สมรรถนะสูงทั่วโลกต่างไว้วางใจครับ นั่นคือ เค ดับเบิลยู วี สาม Two Way ครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพบรรยากาศการติดตั้งของแต่งเหล่านี้เข้าในตัวรถ BMW คันนี้กันเลยครับ ในการประกอบติดตั้งครับ โดยเฉพาะตัวโช้คสตรัท เค ดับเบิลยู วี สาม ครับ ต้องมีการปรับเซตให้ได้ค่าจากสเก็ตด้วนจากเยอรมันครับ และจะมีการปรับ adjust เพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานของผู้ขับขี่คันนั้นๆครับ ซึ่งเราใส่ใจตรงจุดนี้เป็นพิเศษครับ ในส่วนของการประกอบล้อยางเราจะใช้ความประณีตและประสบการณ์ของเรา เพื่อให้ล้อยางที่ประกอบไร้ริ้วรอย และมีการถ่วงที่ได้ balance มากที่สุดครับ เมื่อติดตั้งทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก่อนวิ่งสู่ท้องถนนจริง เราจะทำการตั้งศูนย์เพื่อให้ได้ค่ามาตรฐาน standard โรงงานมากที่สุด เพื่อให้รถคันนี้มี feeling การขับขี่ที่เนียนมากที่สุดครับ สำหรับ BMW G ยี่สิบสอง คันนี้ครับ สวยบาดใจสุดๆไปเลยครับผม ด้วยตัวล้อ บี ซี Force เอช ซี เอส สองสี่ เอส สีจะเป็นสี Blood Black ขอบดำเงา หมุดไทเทเนียม สเปคขอบ ยี่สิบ กว้าง แปด นิ้วครึ่ง Offset ยี่สิบห้า ในล้อหน้า ล้อหลังจะเป็นกว้าง สิบ นิ้ว Offset บวก สี่สิบ ใช้งานคู่กับยาง Michelin Pilot Sport โฟร์ เอส ล้อหน้าจะมีขนาด สองสี่ห้า สามห้า ยี่สิบ ล้อหลังจะมีขนาด สองเจ็ดห้า สามสิบ ยี่สิบ ได้ fitment สัดส่วนที่สวยลงตัวไม่ติดซุ้มครับ เพราะว่าเป็นล้อฟอสสั่งตัดสามารถสั่งสเปค สั่ง Offset สั่งสีล้อ สั่งขอบล้อ หรือเลือกสีหมุดตามที่ต้องการได้ครับผม โดยล้อตัวนี้ครับจะใช้เวลาในการสั่งตัดอยู่ระยะเวลา สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันโดยประมาณ คุณก็จะได้ล้อที่สวยถูกใจลงตัวแบบคันนี้ครับ ในส่วนของ performance ยาง Michelin Pilot Sport โฟร์ เอส นะครับ จะมี performance ในความเร็วสูงทำได้อย่างยอดเยี่ยม เพราะเขาเป็นยางที่เกิดมาสำหรับ รถที่มี performance สูงอยู่แล้ว มีเนื้อ compound ที่เหมาะสมกับการใช้งานรุนแรง ใช้งานความเร็วสูง และยังเป็นยางที่มีประสิทธิภาพการยึดเกาะถนนได้ดีในถนนแห้ง และถนนเปียก เพราะเขาคือยาง Michelin Pilot Sport โฟร์ เอส ครับสำหรับชุดช่วงล่างคันนี้ครับ เป็นโช้คแบรนด์ระดับโลกจากประเทศเยอรมนีครับ นั่นคือ เค ดับเบิลยู วี สาม Two Way ซึ่งมีความพิเศษสามารถปรับค่าความหนืดในช่วง bump หรือว่าช่วงรถยุบได้ สิบสอง step หนืดในช่วง rebound หรือว่าหนืดในช่วงรถยืดลอยได้ สิบหก step ตัวโช้คเป็น strut ปรับเกลียวสามารถปรับ fitment ปรับสัดส่วนของตัวรถให้สวยรับเข้ากับล้อชุดใหม่เหมือน บี เอ็ม คันนี้ครับ แต่สิ่งที่มากกว่าคำว่าสวยครับ ใน feeling ของโช้ค strut ชุดนี้ครับทำให้การขับขี่ของรถคันนี้มี performance การขับขี่ที่ดีขึ้นกว่ารถเดิมๆ ในความเร็วต่ำยังมีการซับแรงกระแทกแรงสั่นสะเทือนได้ดีทำให้ผู้ขับขี่สัมผัสความนุ่มนวลและสุนทรีภาพในการเดินทางทั้งความเร็วต่ำและความเร็วเดินทางครับในความเร็วสูงโช้คชุดนี้ยังทำให้รถมี performance การขับขี่ที่ดีขึ้นกว่าโช้ค standard โรงงานทำให้รถคันนี้มีการเข้าโค้ง มีการเกาะถนนที่ดีมากขึ้นครับ การเอียงตัวของ body รถมีน้อยลง เวลาใช้ความเร็วสูงรถมีความมั่นคง มีความมั่นใจมากขึ้นครับโช้คชุดนี้เรียกได้ว่าเป็นโช้ควิเศษครับ เพราะในความเร็วต่ำมันมี character ที่นุ่มนวลขับสบาย ในความเร็วสูงมี character ที่นุ่มแน่นกระชับ มั่นใจ และยังจัด fitment ของตัวรถได้สวยลงตัว ถูกใจเจ้าของรถด้วยครับสำหรับ บี เอ็ม สี่สามศูนย์ ไอ สีเขียวคันนี้นะครับ ต้องขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดบุรีรัมย์มากๆเลยครับ ที่วางใจส่งรถคันนี้เข้ามาติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งเสริมหล่ออัปเกรดกับทางเราครับ ต้องบอกได้เลยครับ วางใจได้เลยครับว่าท่านจะได้รับความประณีตและความใส่ใจทุก detail ขั้นตอนการประกอบครับ เพื่อให้ท่านได้ใช้สมรรถนะจากรถคันนี้อย่างคุ้มค่าครับผม นึกถึงการแต่งรถสินค้าคุณภาพบริการประทับใจ แต่งแล้วสวยมีสไตล์ ใช้งานได้จริงนึกถึงร้านเราครับ J S Racing Wheels ครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ